สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู Manlika Soiychit นะคะ คุณครูก็เป็นคุณครูสอนวิชาพละศึกษานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ซึ่งหลักการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมีทั้งหมด 3 แบบคือ 1. การรับแรง นักเรียนทราบไหมคะว่าการรับแรงหมายถึงอะไร ถ้านักเรียนไม่ทราบคุณครูก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ การรับแรงคือการเคลื่อนไหวบนพื้นในลักษณะที่ร่างกายจะต้องรับน้ำหนักตัวจากการเคลื่อนไหวนั้น เช่น การออกแรงรับน้ำหนักตัวขณะเดินขึ้นลงบันได การออกแรงรับน้ำหนักสิ่งของที่กดลงมาขณะยกของ การออกแรงพยุงต้นไม้ที่กำลังปลูกไม่ให้ล้ม เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันค่ะ 2. การใช้แรง การใช้แรงคือการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมที่ร่างกายต้องใช้แรง เช่น ใช้แรงดึง ใช้แรงผลัก ใช้แรงดัน ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ 3. ความสมดุล คือการทรงตัวในขณะที่เคลื่อนไหวร่างกาย หรือเคลื่อนที่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้ตัวเอียงหรือล้ม เช่น การถีบจักรยาน หรือการเล่นสเก็ต เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การเคลื่อนไหวร่างกายทั้ง3รูปแบบที่คุณครูสอนไป นักเรียนอย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ